ลม วิว เจ้าแผ่วช่วยปลิวมาปลอบใจ ข้า ยิ่งกระพือหอมไฟที่เริง รา ลมลวกอุราที่แสนสุดร้อน ร้อน คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักล่องลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมไหววัน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสง ดาว คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักลองลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมวายวน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสงดาว ตราบนี้ รันดร
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่เหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยกับอาจารย์ธิดา ถาวรเศรษฐประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สวัสดีครับอาจารย์ธิดา ครับอาจารย์ธิดาครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องมุมมองของต่างประเทศกับการเมืองไทยสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมาที่อาจารย์ธิดาได้มีโอกาสไปพบปะและก็พูดคุยกับ คณะวุฒิสมาชิกของประเทศฝรั่งเศสก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตถามอาจารย์ก่อนว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงมีความเป็นมายังไงถึงได้มีโอกาสที่จะไปพบปะพูดคุยกับคณะวุฒิสมาชิกจากประเทศฝรั่งเศสครับ
เขามีจดหมายเชิญมาค่ะ
ครับ
จดหมายเชิญมา ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยจัดเป็นเพื่อนมิตรที่ดีคนหนึ่ง
ครับผม
ประเทศหนึ่ง ปกติ ปกตินปชเนี่ยจะมีการพูดคุยกับ ผู้สื่อข่าวต่างประเทศบ้างแล้วก็สถานทูตบ้าง
ครับผม
สถานทูตนี่จะขยันพบมากคือจะมีฝ่ายการเมืองหรือฝ่ายต่างๆ
ครับ
นะบางทีก็ท่านทูตบางประเทศก็ท่านทูตขอคุยโดยตรงแต่บางประเทศคือเราไม่ได้ถือสานะคะเป็นฝ่ายการเมืองไม่จำเป็นต้องเป็นทูต
ครับผม ครับ
บางทีตั้งแต่ที่เคยคุยกันมาก่อนๆเราก็คุย
ครับผม
นะ แต่ว่าทางทางฝรั่งเศสนี่ก็ได้คุย ได้คุยกัน มาอยู่เป็นประจำ
อืมครับผม
เหมือนกับสถานทูตอื่นๆ คุยครั้งหนึ่งบางทีสี่ชั่วโมง เพราะว่าเขาพูดเป็นฝรั่งเศส
ครับผม
พูดกันสองชั่วโมงล่ามอีกสองชั่วโมงประมาณนั้นเพราะนั้นอันนี้เขาเชิญมานะคะ
<laughs> ครับผม ครับผม แล้วหัวข้อในการพูดคุยในการสนทนากันมีการสนทนากันในหัวข้อในในเรื่องประเด็นอะไรเกี่ยวกับการเมือง
ค่ะ เราเราแนะนำ ว่าเป็นใครบ้างก่อนดีไหมคะดูเหมือนจะมีสไลด์ด้วยนะคะเชิญเลยค่ะ
อ๋อ ครับผมครับผมได้ครับอาจารย์ ครับผม
อ่า
ครับอาจารย์แนะนำดีกว่าครับ
คน คนนี้เป็น
ผม
มิสเตอร์แบร์นาร์ดโซเช่เป็นวุฒิสมาชิกเมืองอีแซ่
ครับ
นะคะ ก็ภาษาฝรั่งเศสนี่พูดยากสักหน่อย
อืม
อาชีพเป็นผู้บริหารหนังสือพิมพ์ แล้วก็ เป็นรองประธานคณะกรรมการกรรมาธิการ ด้านกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ครับ
นิติบัญญัติการเลือกตั้งกฎระเบียบบริหารทั่วไป
ครับผม
เป็นสมาชิกกลุ่มสหภาพเพื่อขบวนการภาคประชาชน ประวัติก็คือ โอ้โหนี่เขาเป็นมา เป็นสิบปีนะได้รับการเลือกตั้งเมื่อวันที่ยี่สิบสาม สี่สี่
ครับผม
แล้วก็ยี่สิบสามกันยาสี่สี่
ครับ
แล้วก็รอบหลังยี่สิบห้ากันยาห้าสี่ ก็เป็นตำแหน่งก็คือเป็นรองประธานกลุ่มมิตรภาพ ฝรั่งเศสเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศไทยค่ะ อันนี้เป็นเป็นคนที่หนึ่ง
ครับผม ครับ
คนที่สองก็เป็นมิสเตอร์ชิรามิเกล
ครับ
คนนี้เป็นวุฒิสมาชิกเมืองโล เมืองโลก็อาชีพน่าสนใจเป็นเกษตรกร
ครับผม
แล้วก็เป็นมีเป็นกรรมาธิการหลายด้านนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือเป็นสมาชิกกลุ่มสังคมนิยม ทีนี้ต้องบอกว่าประเทศ ตอนนี้ประธานาธิบดีเป็นพรรคสังคมนิยม
ครับผม
นะคะ เป็นพรรคฝ่ายซ้าย
ครับผม
ก็เลือกตั้งมาตั้งแต่ สามห้า สี่สี่ ห้าสี่ ก็ก็ตั้งร่วม ยี่สิบ ปีแล้ว
ครับผม
นะคะ ร่วมยี่สิบปี
ยี่สิบปี
ตำแหน่งนี้เป็นประธานกลุ่ม มิตรภาพฝรั่งเศสเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือเป็นประธานที่มาเลย
ครับผม
แล้วเป็นรองประธานกลุ่มมิตรภาพฝรั่งเศสเม็กซิโก
ครับผม
กลุ่มประเทศอเมริกากลาง เพราะนั้นคนนี้น่าสนใจหน้าตาใจดีค่ะ ค่ะ
ครับผม
ต่อต่อไปดีไหมคะ
ครับ
อ่าคนนี้ก็แอร์เวโมเร่ เป็นวุฒิสมาชิกเมืองเลอ แล้วก็ เอาตำแหน่งเป็นประธานกลุ่มมิตรภาพฝรั่งเศสยูเครน แล้วก็กลุ่มมิตรภาพฝรั่งเศสมาดากัสการ์
ครับ
ก็ อาชีพผู้บริหารบริษัท นะฮะ อาชีพผู้บริหารบริษัท
ครับผม
ต่อไปเลยค่ะ คนนี้ก็ชองโคลดเรกิเย่ ก็วุฒิสมาชิกเมืองโล คนนี้เป็นอาจารย์เห็นไหมมันมีหลากหลายนะ
ครับผมหลากหลายสาขาอาชีพครับ
หนังสือพิมพ์
ครับผม
แล้วก็มีเกษตรกร มีนักธุรกิจคนนี้เป็นอาจารย์
ครับ เป็นอาจารย์ครับ
สอนประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์
ครับ
แล้วก็เป็นกรรมาธิการหลายด้าน กลุ่มและเป็นสมาชิกกลุ่มชุมนุมประชาธิปไตยและสังคมยุโรป
ครับผม
อันนี้ก็เป็นพวกกลางๆ
ครับผม
คือในฝรั่งเศสมีทั้งฝ่ายซ้าย
อ่าครับผม
เช่นสังคมนิยม
ครับผม
และอันนี้กลางๆ
กลางๆครับ
และฝ่ายขวาก็มี
ครับผม
นะคะ ก็เป็นรองประธานกลุ่มมิตรภาพฝรั่งเศสแอฟริกากลาง นะคะ ก็เอาเอาย่อๆก่อนแล้วกัน
ครับ ครับผมอาจารย์ครับจากที่สังสังเกตถึงประวัติ
อ่าอันนี้เป็นภาพตอนถ่ายด้วยกัน
ครับ
นะคะเป็นภาพตอนถ่าย
อืมครับ
ถ่ายมือถือนั่นแหละค่ะ ก็ ก็คุยกันน่ารักดี
ครับผม
หลาย นานเหมือนกันนะคะ
ครับประมาณสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ เพราะว่า
ครับ
อ่า เวลาน้อยกว่า
อ๋อครับผม
อันนั้นคุยกับพวกท่านทูตค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
อืม
ก็
จากจากการที่ได้ดูประวัติและสาขาอาชีพของคณะวุฒิสมาชิกที่ทางอาจารย์ได้ไปพบมีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือทุกท่านมาจากการเลือกตั้งใช่ไหมครับอาจารย์
แน่นอน
มาจากการเลือกตั้ง แต่ไม่ผิดกับสวในบ้านเราที่มาจากการแต่งตั้งตั้งเกือบครึ่งหนึ่งครับอาจารย์
ใช่ใช่
ใช่ครับ จากกรณีการเข้าพบดังกล่าวนะครับอาจารย์ทางคณะวุฒิสมาชิกดังกล่าวเขาเขาสนใจหรือให้ความสำคัญกับการเมืองของไทยเราอย่างไรบ้างครับ
มากเลย
ครับผม
มากเลย คือเนื่องจากเขามาในฐานะกลุ่มมิตรภาพ
ครับ
ฝรั่งเศสกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
ที่เมื่อกี้ที่ว่าท่านวุฒิสมาชิกอาชีพเกษตรกรนั่นแหละเป็นประธาน
ครับผมครับ
อ่า ก็คือลักษณะพิเศษว่า เราต้องเรียกว่าประเทศแถบนี้โดยเฉพาะไทยหรือพม่า เขาถือเป็นช่วงระยะเปลี่ยนผ่านสังคม
ครับ ครับผม
ของพม่านั้นจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากเผด็จการทหาร
ครับ
เพื่อที่เขาจะหาทางให้ไปได้ประชาธิปไตย
ครับ
ของเราเนี่ยนะจากลักษณะที่ ประเทศที่เป็นเผด็จการด้วยที่มาจากรัฐประหาร
ครับ
แต่ว่าเราเขาจะมีความเข้าใจการเมืองไทยลึกซึ้งหรือเปล่าเราไม่รู้แต่หมายความว่าเมื่อมีการเลือกตั้ง
ครับผม ครับ
เขาก็ค่อนข้างมีความหวังว่านี่เป็นการเปลี่ยนผ่าน
ครับผม
เหมือนกันก็คือถ้าเป็นทัศนะของเขาซึ่งอาจจะ ไม่ได้เข้าใจว่าของเรามันไม่ใช่เผด็จการทหารอย่างเดียว
ครับ
มันเป็นระบอบอำมาตย์
ครับ
ซึ่งในนั้นมันมีเผด็จการทหารอยู่ในนั้นด้วย
อืมครับ
เป็นเป็นตัวละครหลัก
ครับผม
นะคะ อ่าเป็นเสาหลักอันหนึ่งเลย
ครับผม
ก็ก็ เขาก็ มองในแง่ดี คือมองในแง่เบิกบานว่าพม่าก็จะเป็นประชาธิปไตย
ครับผม ครับผม
มาเมืองไทยเขาก็รู้สึกว่า มีการเลือกตั้ง
ครับ
เพราะฉะนั้นคำถามที่เวลาเขาถามเราตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ยเขาจะถามในลักษณะที่ว่า คล้ายๆกับว่าประเทศ เป็นประชาธิปไตยแล้ว
อืมครับผม
คุณคุณดูรัฐบาลเป็นอย่างไร
ครับผม
แต่อาจารย์อยากจะบอกว่าท่ามกลางการคุยกันนะ อันนี้ไม่ใช่เข้าข้างตัวเองนะ
ครับผม
คิดว่าได้ให้แง่คิดเขามากพอสมควร
ครับผม
จึงทำให้เมื่อเวลาเขาไปให้สัมภาษณ์
ครับ
ปรากฏว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่มีชื่อเสียงมาก
ครับภายหลังจากที่ได้มีการพบ
ภายหลังจากพบแต่เขาไม่ได้พบอาจารย์คนเดียวนะเขาพบหลายคน
ครับผม ครับผม
นะคะ เขาพบ ตัวแทนการเมืองของไทย แล้วก็พวกวุฒิสมาชิก
ครับ
ไปพบผู้ว่า
ครับ
นะคะเขาไปพบประธานรัฐสภาของเราด้วย
ครับผม ครับอ๋อ ครับ
พบกลุ่มต่างๆ
ครับ
เขาไปอยู่สี่วัน
ครับผม
แล้วพอหลังจากนั้นก็ให้สัมภาษณ์
ครับผม
อาจารย์จะเริ่มก่อนก็ได้ว่าวิธีคิดของเขาคือเขาคิดว่าเราเป็นประชาธิปไตย
ครับ
แต่เมื่อเราอธิบายโดยสั้นที่สุด
ครับ
เพื่อให้เขาเข้าใจว่าเรายังอยู่ในช่วงที่ก้าวไปไม่ถึงระบอบประชาธิปไตย
ใช่ใช่ครับผม
อาจารย์บอกเขาว่ามันตอนนี้มีสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาตกใจกันหมดเลย
ครับ อืม
เพราะเขาคิดว่าถ้าคุณเป็นรัฐบาลคุณทำอะไรก็ได้
ครับผม
ยกตัวอย่างบางคำถามนะเขาถามเลยว่าเอาแล้วทหารเนี่ยใครย้าย
ครับ ครับผม
เราบอกก็ไม่ได้หรอก
ครับ
นะคืนไปคืนไปย้ายนะเพราะว่าเราก็ไม่พูดถึง
ครับผม
รัฐประหารรอบรอบใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้น
ครับ
หรือรอบสุดท้ายแต่เราพูดถึงรอบก่อนนู้นเมื่อปีสามสามสี่
ครับ ครับผม
ว่าเพราะเขาไม่แน่ใจว่าจะเป็นผบ.ทบ.หรือเปล่า
ครับ
สุดท้ายตอนนั้นก็มีการรัฐประหาร
ครับผม
นะฮะที่ที่คุณชาติชาย
ครับ
เป็นนายกอยู่แล้วจี้พลเอกอาทิตย์ด้วย
ครับ ครับ
ระหว่างที่กำลังเอาโผไปเชียงใหม่ขึ้นเครื่องบินไปอ่าไปคือเพื่อให้
เพื่อให้มีผลการเปลี่ยนแปลงครับผม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ลงพระปรมาครับ
ลงพระนาม ใช่ใช่
ครับผม
นะคะเพราะว่าพอไปดูพอจี้มาดูอ้าวก็ไปเป็นเหมือนยังเป็นคนเดิมแต่รัฐประหารไปแล้วแก้ไม่ได้ละ
ครับผม
ก็คือคือนึกว่าเปลี่ยน
ครับผม
ก็คือก็คือเล่าให้เขาฟังเรื่องในอดีต
ครับ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะไม่กล้าทำอะไร
ครับ
แล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยแม้กระทั่งวุฒิแม้กระทั่งเราได้มีเสียงข้างมากขอโทษพูดเราอาจจะผิดไปพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ
มีเสียงข้างมากแล้วก็ผ่านผ่านวาระที่หนึ่งที่สองเพื่อเพื่อแก้รัฐธรรมนูญ
ครับผม ครับผม
เพื่ออธิบายเหตุผลให้ฟังว่ารัฐธรรมนูญที่เราใช้อยู่
ครับ
เป็นผลพวงของการทำรัฐประหาร
การ ครับผม
เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราไม่มีทางเลือก
ครับ
เมื่อได้รับการเลือกตั้งแล้ว
ครับ
จำเป็นเรายังไม่ได้ก้าวไปไหนแค่เอาว่าที่คุณทำให้ล้าหลังไปเนี่ย
ครับ
ขอคืนน่ะ
ครับผม
ขอทวงคืนเพื่อกลับไปอยู่อย่างน้อยก็ที่เดิม
ครับ
อย่างน้อยก็ใกล้เคียง สี่สิบ ก็ยังดี
ก็ยังดีครับ
อ่าเราก็บอกว่ามันไปไม่ได้
ครับ
เพราะว่าเราถูกศาลรัฐธรรมนูญยับยั้งเอาไว้
ครับ
เขาตกใจ
<chuckles>
เขาตกใจเพราะนั้นเวลาเขาไปให้สัมภาษณ์ทีหลังเนี่ยเขาก็พูดในลักษณะลองจะลองอ่านที่ที่ที่เขาสัมภาษณ์ดูนะคะเพราะว่าเอาเฉพาะตรงที่ประเด็นสำคัญสำสำคัญ
ครับ
ก็ อันนี้คุณมิเกลบอกว่า ผมมีความรู้สึกว่ารัฐสภาไม่มีอำนาจอะไรที่ชัดเจน จะเป็นสถาบันสถานเสียมากกว่า ที่ครอบครองอำนาจต่างๆซึ่งดูได้จากรัฐธรรมนูญฉบับที่เพิ่งผ่านประชามติ
ครับผม ครับ ครับผม
ที่แล้วเนี่ยซึ่งถูกเสนอโดยเหล่าทหาร และศาล
ครับ
ซึ่งไม่ได้ให้อำนาจมากมายนักกับรัฐสภา
ครับผม
นะนี่นี่เป็นคำพูดของตัวประธาน แล้วอันนี้เป็นสังคมนิยมนะ
ครับ
แล้วมาดูสายกลาง ที่เขาพูดพูดว่ายังไง
ครับผม
เขาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยค่อนข้างติดขัด ซึ่งเป็นผลมาจากรัฐธรรมนูญอย่างไม่ต้องสงสัย
ครับ
แล้วก็ เวลาจากนั้นเขาก็มาพูดถึงเรา
ครับ
แต่ดิฉันเอาเอาตรง เอาตรงเขาวิจารณ์
ครับผม
การเมืองประเทศไทยดีกว่า
ครับ
คุณแอเวโมเร่ที่เมื่อกี้เราเห็นภาพเราพบว่าอำนาจส่วนใหญ่นั้นถูกครอบครองโดยสถาบันทหาร
ครับ
ซึ่งเหล่าผู้พิพากษาก็เกี่ยวเนื่องกับพวกกลุ่มอนุรักษ์นิยมและเหล่าทหารเช่นกัน
ครับ
เราทราบว่าสถานการณ์นั้นยุ่งยากแต่แค่ไหน เห็นได้จากการที่จะมีคำขู่ว่าจะมีรัฐประหารทุกครั้งที่มีกลุ่มพลังทางการเมืองก้าวไปข้างหน้าเกินไป
ครับผม
เห็นไหมคะ แล้วคุณเบอร์นาร์ดโซเจก็บอกว่าที่ลืมไม่ได้คือวุฒิสมาชิกครึ่งหนึ่ง
ครับ
มาจากการเสนอชื่อแต่งตั้ง เห็นไหมฟังดูแล้วนี่แปลว่า
ครับ
เขา ผลึกต่อความคิดทางการเมืองนั้นน่ะ
ครับ
ตกผลึก
ครับ
นี่ไม่ใช่อาจารย์ธิดานะ
ครับ
คนเดียวนะเราต้องหมายถึงว่าเขาไปคุยกับคนอื่นๆแล้ว
ครับผมครับ ทำให้เขาเริ่มเข้าใจในสภาพปัญหาการเมืองของไทย
เขาเข้าใจ เขาเข้าใจ
ครับ
แล้วเวลาเขาพูดถึงเราเขาก็พูดพูดในแง่ดีแต่พูดสั้นมาก
ครับผม
เขาบอกว่านะฮะ เรา เขาพูดถึงว่าระบบการเมืองไทย ไม่สามารถรองรับความพึงพอใจของประชาชนได้อย่างสมบูรณ์
ครับ
ดังนั้นจึงเกิดวิวัฒนาการขึ้น
ครับ
โดยเหล่าสมาชิกเสื้อแดงนั้นกระตือรือร้นเป็นอย่างมาก
ครับ
เราได้พบปะกับประธานกลุ่ม นางธิดาThawonเศรษฐ์ ประธานกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ
ครับ
อันเป็นกลุ่มหลักของกลุ่มเสื้อแดง
ครับ
เขาชมเขาชมอาจารย์นิดหน่อย เธอเป็นผู้หญิงที่ทำงานอย่างหนักเราไม่สามารถบอกได้ว่า
ครับ
ถ้าเป็นเราเราจะสามารถควบคุมสถานการณ์นี้ได้อย่างไร
ครับผม
เห็นไหมคะ มันคงจะมีการดำเนินการอะไรสักอย่างเพื่อให้สิ่งต่างๆได้เคลื่อนไหวนั้นอย่างแน่นอน ส่วนในพม่าเหล่าสถาบันฐานตระหนักว่าจำเป็นที่ต้องให้พัฒนาการ นี่ยกตัวอย่าง
ครับผม ครับผม
นะคะเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่
ครับผม
ที่เรา ได้มองว่าเข้ามาพบเมืองไทย สามสี่ วันเนี่ยเขา
ครับมีความเข้าใจครับผม
เขาให้สัมภาษณ์มีความเข้าใจระดับหนึ่ง
ครับ
จนกระทั่งมีคนอังกฤษบางคนเขาก็เขียนเป็นพวกหนังสือพิมพ์เขาบอก เอ๊ะทำไมดูท่าทางจะเก่งกว่าสื่อ
อืม
มวลชนที่อยู่ในต่างประเทศที่ในประเทศไทย
ครับผม
ที่วิเคราะห์ไม่ได้ถึงขนาดนี้
ครับทั้งที่เขามาเพิ่งมาแค่สามวันเขาสามารถวิเคราะห์รากฐานของปัญหาทางการเมือง
นะคะ อ่าสามสี่วัน คือมันมันมันอยู่ที่ว่าเราเมื่อเรานำเสนอผลึก
ครับ
ของปัญหาการเมือง
ครับ
ถ้าเขา ไม่เห็นด้วยเขาต้องพูดอีกอย่างนึง
ครับ ใช่ครับครับ
แต่อันนี้แสดงว่าเขาเห็นด้วย
ครับ
เขาเห็นด้วยแล้วเขาก็ไม่ได้ไปพบเราคนเดียวเขาพบคนตั้งเยอะแยะ
ครับ ครับผม
แต่เขายังชมว่าประธานวุฒิสภาพูดภาษาฝรั่งเศสได้
ครับผม
นะคะเพราะว่าคนเหล่านี้เขาจะใช้ภาษาฝรั่งเศสถึงพูดอังกฤษได้เขาก็ไม่พูด
ครับผม
นี่เป็นลักษณะชาตินิยมเพราะนั้นนี่ก็ในส่วนของวุฒิสมาชิกที่เขามา
อืม ครับ ครับ
แต่ถ้าถามว่า ถ้าถามว่า คนฝรั่งเศสคนอื่นๆ
ครับเออ
เดี๋ยวต้องสงสัยประชาสัมพันธ์ ให้กับสถานทูตฝรั่งเศสซะหน่อยถ้ามีภาพมานะคะเพราะไหนๆว่าเขาก็เป็นเพื่อนเรา
ครับ
ก็มีสถานทูตฝรั่งเศส เขาบอกว่า ส่วนที่เป็นที่พำนักของท่านทูต
ครับผม
คือสถานทูตฝรั่งเศสอยู่ข้างโรงแรมโอเรียนเต็ล
เออ ครับผม
นะคะ ข้างโรงแรมโอเรียนเต็ลนะไม่รู้มีกี่ภาพ นะคะ แต่สวยมาก อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ อืมครับ
เราก็เลย ก็แค่แค่เขานิดนึง
ครับ
ค่อนแค่เขานิดนิดนึงบอกว่ารัชกาลที่ห้า ประทานให้เขาก็บอกใช่
อืมครับ ครับ
ในนั้นก็จะมี มีอ ของเก่า
ครับ
แล้วก็
ยังยังคงรักษาสภาพเดิมเอาไว้อยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
รูปลักษณ์บ้าน ใช่ค่ะ คือเวลาฝรั่งเนี่ย
ครับ
ถ้าเขามาอยู่บ้านไทยโบราณนะ
ครับ
เขาจะพยายามรักษาเพราะมันเป็นของที่มีค่ามากเขาไม่เปลี่ยนเป็นตึกสมัยใหม่
อืม ครับ ครับผม
นะคะ ก็เขาบอกว่า คือเขาเริ่มต้นจัดเขาเรียกว่าวันโอกาสวันมรดกแห่งชาติ
ครับ
ฝรั่งเศส ก็จัดขึ้น ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์สัปดาห์ที่สามของเดือนกันยายน
ครับ
จัดทั้งในประเทศฝรั่งเศสและในต่างประเทศเพื่อเป็นการเผยแพร่ความหลากหลายของสถานที่สำคัญต่างๆ ทำเนียบเอกอัครราชทูตจะเปิดให้เข้าชมวันอาทิตย์ที่สิบหกกันยายน สองห้าห้าห้า ตั้งแต่เวลา สิบ น.ถึง สิบหก น.
ครับ
สถานที่ดังกล่าวตั้งอยู่ที่เลขที่สามสิบห้าเจริญกรุงซอยสามสิบหก
ครับ
คือเข้าไปทางโรงแรม ตรงโอเรียนเต็ลได้เลย
ครับ
ถนนเจริญกรุงเขตบางรักกรุงเทพ ก็จะได้ชมห้องนั่งเล่นใหญ่ห้องรับประทานอาหารของทำเนียบและพื้นที่ในการต้อนรับแขกนะคะ
ครับผม
ก็อันนี้ก็ช่วยประชาสัมพันธ์
จัดงานในวันที่ สิบหก กันยายนวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้วันวันเสาร์เสร็จงานอปชก็ต่องานของสถานทูต
ก็ วันเสาร์ แต่แต่ไม่ต้องไปมากหรอก
ครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เขาฝากมาในฐานะเพื่อนฝูงเราก็ อธิบายให้ฟังว่า
ครับผม
โอเค
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเป็นส่วนของ ของฝรั่งเศส
ครับผมแล้วนอกเหนือจากทางคณะวุฒิสมาชิกของทางฝรั่งเศสแล้วอาจารย์มีประสบการณ์เกี่ยวกับความคิดเห็นทางการเมืองของ ทางชาติอื่นบ้างไหมครับมุมมองครับผม
มุมมองของต่างชาติใช่ไหมคะ มุมมองเนี่ย ถ้าพูดแล้วเนี่ยนะคะเราอาจจะต้องแบ่งเป็นสองส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือ ภาพภาพกว้างทั่วไป
ครับ
ที่ที่ส่งไปยังต่างประเทศ
ครับ
ที่ต่างประเทศเขามองมา
มองมองเรากลับมาครับ
ที่แล้วมาเนี่ยเขาใช้แว่นสายตาของ เอ็น จี โอ
อืมครับ
และ ชนชั้นกลางปัญญาชนไทย
ครับ
ที่ในอดีตนะก่อนหน้านี้เขาจะมอง ตั้งแต่หลังรัฐประหารใหม่ๆหรือก่อนรัฐประหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่สนธิลิ้มทองกุลออกมาเนี่ยนะ
ครับ
คือภาพคุณภาพ อดีตนายกทักษิณเนี่ย เป็นลบอย่างยิ่ง
ครับ
ก็นี่เหมือนกับที่ตอนนี้เขาจะเอาไปยื่น ศาลอาญาระหว่างประเทศ คือเรื่องฆ่าตัดตอนอ้างว่าความจริงมันไม่ใช่ฆ่าตัดตอน
ครับ
คือเขาอ้างว่าเป็นการตายโดยคำสั่งของ คุณทักษิณที่ที่ในการปราบปรามยาเสพติด
ครับผม ปราบปรามยาเสพติดครับ
ซึ่งอันนี้ดิฉันต้องขอพูดตรงๆนะ ฝากไปยังพรรคเพื่อไทยด้วยเหมือนกัน
ครับ
และรวมทั้งคนที่อยู่ล้อมรอบคุณทักษิณว่า เหตุไฉน ไม่แก้เรื่องนี้ให้คุณทักษิณ
ครับ
เพราะว่าอันนี้ในสายต่างประเทศนะเขามองเป็นด้านลบเพราะเขาเชื่อข้อมูลด้านเดียว
ครับผม
พูดตรงๆว่าสื่อต่างประเทศและคนต่างประเทศนะถ้าเราเทียบลักษณะชนชั้นมันเป็นชนชั้นกลางถึงชนชั้นสูง
ครับผม
เมื่อเทียบกับคนจนในประเทศไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะเชื่อหรือเขาจะมองเขาจะใช้แว่นของสายตาของคนกลุ่มเดียวกัน
ครับผม
เช่นเขาสนิทกับ เอ็น จี โอ ขณะ เอ็น จี โอ ที่แล้วมาในเมื่อ สามสี่ ปีก่อนเนี่ย
ครับผม
เอ็น จี โอ และคนชั้นกลางไทยและปัญญาชนไทย ก็คือใช้แว่นของสนธิลิ้มทองกุล
ครับผม
ในการมองปัญหา เป็นสีเหลืองทั้งหมดว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นเขาใช้แว่นสีเหลือง
ครับ อืมครับ
แต่มาช่วงหลังเนี่ย
ครับ
เริ่มถอดแว่นสีเหลืองออก แล้วมองด้วยตาเปล่าไม่ต้องมองด้วยแว่นสีแดง
ครับ
เราไม่ต้องการให้มามองด้วยแว่นสีแดงคุณเอาตาคุณนั่นแหละมองแต่อย่าเอาแว่นสีเหลืองมอง
ครับ ครับ ครับผม
นะคะเพราะนั้นตอนนี้ถ้าถามก็คือมันดีขึ้น
ครับผม
คือมุมมองต่อคนเสื้อแดง กับคุณทักษิณเนี่ยดีขึ้นนะแต่ว่า
ครับผม
แต่ว่ายังไม่หมด
ครับผม
ปัญหาของคุณทักษิณเนี่ยถ้าเทียบแล้วนะกับเสื้อแดงนะ
ครับ
ต่างประเทศที่มองเนี่ย ภาพลักษณ์คุณทักษิณเนี่ยถูกทำลายมากกว่า
ครับผม
แต่ถามว่าคนเสื้อแดงมีภาพลักษณ์ที่เขาเขาเชื่อคุณอภิสิทธิ์จำนวนหนึ่ง
ครับผม
ในเรื่องชายชุดดำ
ครับผมครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาต่อกันในช่วงที่สองครับ